ทีนี้ไปที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างค่ะ ที่จังหวัดภูเก็ตเร่งขับเคลื่อนการปฏิบัติงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประจำจังหวัดครั้งที่สองนะคะ โดยเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกรในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตค่ะ ทางด้านนายดนัยสุดนันทารอดนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรประจำจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็จัดเป็นครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนางสาวอังคณาเหมือนคิด หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยคณะอนุกรรมการจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะและสำหรับวาระการประชุมที่สำคัญ เป็นผลการดำเนินงานของคณะกรรมการรับบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกร รวมถึงความพร้อมของที่เลือกตั้ง อุปกรณ์เลือกตั้ง การอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และการรายงานผลของการประชาประชาสัมพันธ์ค่ะ ทั้งนี้เนี่ยทางด้านสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดภูเก็ตเอง ก็ได้มีการกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกรนะคะ ซึ่งก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่จะถึงนี้ ตั้งแต่เวลาประมาณ แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ที่หน่วยเลือกตั้งที่มีชื่ออยู่ใกล้บ้านของท่าน ทางจังหวัดภูเก็ตจึงขอเชิญชวนประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมาใช้สิทธิ์ในวันดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ